สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนคะ
อยู่กันที่เขื่อนพันซียามนิรู ต้องตั้งสตินิดนึง
<laughs> พูดอะไรมีปัญหามี
ต้องอึ้งอึ้งอึ้ง
ปัญหาทุกครั้ง วันนี้เราจะทำยังไงต่อคะเนี่ยวันนี้ไปไหนทำอะไรคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรดีคะ
ดูสาวๆค่ะ
โอ้ยแน่นอนเลยทำดูอย่างนี้ค่ะทำท่าอย่างนี้
เอ้ยแต่มันเพลงนี่มีงูอะ
ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้
อะไรคะ
งูต้องอย่างนี้
อ๋อนี่อะไรฮะ
โลมาไงล่ะ
อ๋อโลมาทำท่าอย่างนี้เหรอคะ
โปงลางสะออนไม่รู้จักอะสิ
ไม่รู้ค่ะไม่เคยดูค่ะ
ยุคไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูปลาโลมากันค่ะเขาบอกว่าวันนี้อากาศดีมากๆคือโลมาก็น่าจะขึ้นมาเล่นน้ำกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวหวังว่าจะเจอสักประมาณ200-300ตัวใช่ไหม
เอาตัวเดียวก็สนั่นละ
<laughs> โอเคอ่ะเนี่ยฮะเรือลำนี้ฮะอ๋อ โอเคค่ะ ขึ้นเรือมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
50-50
โอ้โหรู้จัก
จริงๆเรือลำนี้จุดประสงค์คือเอา
50
sunset ก็คือพระอาทิตย์ตกดิน
อ๋อ
ก็เหมือนนั่งชม เรือเล่นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ
พระอาทิตย์ตกดินด้วย
1-2 ชั่วโมงประมาณนี้แล้วถ้าอากาศดีเราโชคดีเราก็จะได้เจอปลาโลมากระโดดขึ้นมาเล่นน้ำค่ะ
โอเคค่ะ ไม่น่าขึ้นมาเลย ที่นั่งก็ไม่มี
มาหัวเข่า ขึ้นมาต้องรีบนั่งเลยนะ
หกล้ม
โดนหลอกขึ้นมาค่ะ
ร้อนก็ร้อน
หัวเข่ากระแดกเลยเนี่ย
ที่นั่งก็ไม่มี
ช้ำเลยแถมมีขี้เกลืออีกนะคะ
เอา
จริงๆพื้นอะขี้เกลือเนี่ย เขาบอกว่าคำ
คำอ่ะคำ
มา บอกว่ามาได้แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเจอแล้วฮะ Dolphin เหรอฮะเดี๋ยวเอามาช่วยเป่าเลยฮะ
ใช่เขาบอก เนี่ยผิวปากใหญ่เลยค่ะ
โอ้นี่คนเรือเขาช่วยกันเป่าค่ะ
แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้กันอะ
สัตว์พวกนี้มันฉลาด ใส่วันนี้เราไม่เจอโลมาแล้วมั้ง
ที่เขาจะมี ที่มันมาเห็นมันกระดกกระดกอยู่ตรงนั้น
แสดงว่าเราใกล้เจอแล้วฮะ
ใช่
ว่าไงเขาบอกว่าเว้
เว้ยตามไปตรงต่อไปเที่ยวเหมือนมาข้างๆ นี่ป๊าป๊าส่องไกลหน่อยดิ
อย่าตกไปนะคะ อะไรฮะอ๋อทางนู้นค่ะตกเลย ไหน
ตบมือกระทืบเท้าอย่างนี้
ไหนพงกหัวดิเอา โอ้มา โอ้นี่ไงโอ้ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้นี่ ขนานกันใหญ่อ่ะ ตอนนี้ทุกคนในเรือมันมากฮะ ตีเรือน่ะ โอ้ไหนฮะโอ้โห มาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้มาแล้วค่ะโอ้นี่สองตัว โอ้นี่สองตัวนี่โอ้ เจอแล้วค่ะโอ้ เพียบเลย เจอไหมไหนไหน ร้องเพลงกันใหญ่เลยค่ะโอ้นี่ไงโอ้ เหรอ นู่นอยู่ข้างหน้าแล้ว นี่ไงนี่ไงเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเอ๊ะ
โอ้นี่
โอ้ เจ๋งนี่โอ้ เอ เอาโดนโอ้ โอ้นี่เพียบเลย โอ้สนุกใหญ่เลย โอ้ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย โอ้นี่ฮะเต็มเลยอ่ะโอ้ เป็นฝูงอ่ะเป็นฝูงอ่ะ โอ้โหมาเป็นฝูงเลย เออ นี่จริงด้วยโอ้เวลาเรียกปลา เนี่ยอ๋อ
ก็ตบมือ
เอามาโอ้โห โอ้ โอ้มาเพียบค่ะมาเพียบโอ้นี่ไงนี่ไงสองสามตัวโอ้โห โอ้โหเพลินมากเลยค่ะโอ้โห โอ้โหโดดกันมันเลย ตอนนี้แม่แอนกำลังเคาะเรือนะฮะเคาะไปเคาะมาตกเรือ
โอ้เจ็บ นั่นดิ
ไงฮะอ้าวเคาะกันใหญ่ฮะ ไม่มาเลยค่ะเฉพาะ
เนี่ยใต้
พอเคาะปุ๊บเขาเลิกเลยค่ะ เอามาแล้วมาแล้วเนี่ยโอ้นี่
เจ็บมือ
เจ็บ โอ้ เป็นสิ่งบันเทิงมากเลยตอนนี้ ดูปลากันใหญ่ โอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้
ใครเห็นบ้าง
ไปไหนแล้วหมดแล้วฮะ มาอีกแล้ว มันก็ว่ายไปตามเรือไปเรื่อยๆเนาะเล่นกับเรือ โลมานี่เป็นสัตว์ฉลาดมากนะเนี่ย
เจอโลมาแล้วต้องฉลองกัน
โอ้กินแชมเปญเลยเหรอ
ค่ะ ไม่ใช่จริงๆคือโปรแกรมเขาคือตั้งใจให้มาดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็มีแบบว่าเบาๆนะคะแต่ว่า
อ๋อ ถ้าไม่เจอกินไหม
โลมาคือของแถมไม่เจอก็กิน
เจอก็กินไม่เจอก็กิน
ไม่เจอก็กินใช่
<laughs> สนุกมากเลยนะตอนแรกนี่ใจแป้วไปแล้วนะ
สนุกมากสนุกมาก ใช่แล้วค่ะ
โอเคอ่ะสนุกดีค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย